เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอบอกลามันก่อน ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะรับไม้ต่อ ดูแลพี่การเป็นอย่างดีเลย
แกก็เหมือนกันนะอีนางฟ้าใส ถ้าฉันหลุดไปได้ แกก็ต้องตายอย่างทรมานเหมือนกัน ถึงว่าสิ นิสัยอย่างแก ผู้ชายก็ถึงไม่อยากได้ไง
แต่ฉันก็เคยได้แล้วนะ ได้ก่อนแกสิ
อีฟ้าใส
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ตำรวจจะเชื่อกับดักโง่ๆแบบนี้
คนอย่างแก หนีไปไหนไม่รอดหรอกไอ้กรณ์
เป๋ ถ้าฉันไม่รอด แกก็ไม่รอดนะเพราะเราสองคนเนี่ย ก็ถือว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
อย่าให้ฉันเอาสร้อยหินบ้าๆนี้หลุดออกไปได้แล้วกัน แกตายอย่างทรมานแน่
ที่รัก ที่รักแกเกลี้ยกล่อมสิครับ <laughs> เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะเราสองคน ก็จะได้อยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2ตลอดไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เราก็เรื่องค่าใช้จ่ายที่ผมจัดการให้คุณเนี่ยเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอบอกลามันก่อน ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะรับไม้ต่อ ดูแลพี่การเป็นอย่างดีเลย
แกก็เหมือนกันนะอีนางฟ้าใส ถ้าฉันหลุดไปได้ แกก็ต้องตายอย่างทรมานเหมือนกัน ถึงว่าสิ นิสัยอย่างแก ผู้ชายก็ถึงไม่อยากได้ไง
แต่ฉันก็เคยได้แล้วนะ ได้ก่อนแกสิ
อีฟ้าใส อี
ผมว่าลากันแค่นี้ดีกว่านะโอเค ต้องรีบไปแล้ว ปีจ้า ไปกันดีกว่า
อีพวกสารเลวปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อยฉันออกไป
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้